สวัสดีครับ วันนี้ก็ให้ดูพระสมเด็จวัดระฆังกันนะ วันนี้ก็มาไลฟ์กันอยู่ที่นี่เลยหน้างานเลยครับเนี่ย ครับ จะมีรถวิ่งไปวิ่งมาเยอะเนี่ยท่านดูพิมพ์ทรงครับเนี่ยฮะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธาน เนื้อหาครับเหี่ยวย่นนะฮะเหี่ยวย่น เส้นซุ้มก็จะหดตัวม้วนตัวชัดเจนครับนะหดตัวม้วนตัวอันนี้จะพิมพ์ เกศทะลุซุ้มครับอันนี้จะเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มท่านชมก่อนนะท่านชมฮะ ครับ จะมีรอยบ่อน้ำตามีอะไรต่ออะไรนะชัดเจนนะฮะมีเนื้อมวลสารที่ยุบตัวลงไป ครับอันนี้ดูด้านข้างครับ นี่ดูด้านข้างครับนี่มีการหดตัวแยกตัวนะฮะ เนี่ยแยกตัวชัดเจนครับ นี่ด้านหลังครับ เนี่ยฮะ มีรอยจ้ำ มีรอยเนื้อเน่านะฮะ แล้วก็มีรอยแยกตัว รอยปูไต่เห็นชัดนะฮะ ด้านข้างอีกแถบนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะจะมีรอยฝ้าซึ่งเป็นแคนไซต์ เนี่ยรอยท้องข้างเดี๋ยวก็จะแยกตัวครับ นี่ดูด้านบนบ้างครับเนี่ย นี่ครับ นี่ด้านล่าง ครับเอาเดี๋ยวมาดูขยายบ้างฮะ นี่ดูภาพขยายท่านฮะเนี่ยจะเห็นชัดเจนครับเนี่ย มวลสารท่านครับ เนี่ย จะมีรอยเนื้องอกเหมือนกับปูนไอแคนไซต์ที่งอกมาจากปูนเปลือกหอยนะครับนะฮะ เนี่ย มีการแยกตัวยุบตัวครับ หดตัวชัดเจนฮะ เดี๋ยวปรับใหม่อีกทีครับโอเค อ้าวอย่างนี้จะชัดเจนมากกว่า เนี่ย ดูครับ เนี่ยจะเห็นชัดนะฮะ ฐานล่างจะตันนะฮะท่านดูเถอะฐานล่างจะตันด้านขวาองค์พระจะตัดเฉียง เล็กน้อยส่วนด้านซ้ายจะตัดค่อนข้างตรง เส้นซุ้มจะหดตัวม้วนตัวครับนั่นครับ มีรอยแล่รอยแยกรอยลานนะฮะ เนี่ยฮะ แล้วมีมวลสารครบฮะมีเม็ดดำเม็ดแดงครับ เม็ดขาว ครับเอามาดูด้านหลังบ้างครับผม เดี๋ยว ด้านหลังครับด้านหลัง นี่ฮะ จะเห็นรอยเนื้อเน่านะรอยเนื้อเน่านี่ครับ รอยลานเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะฮะ รอยแคนไซต์ที่เกิดขึ้นมาจากปูนเปลือกหอยนะฮะที่เข้าไปปิด รอย ที่บ่อน้ำตาทั้งหลายนะเป็นแคนไซต์ที่เกิดจากปูนเปลือกหอยงอกขึ้นมาครับนะครับ นี่ครับด้านหลังครับเห็นชัดเจนครับ ครับ ท่านดูฮะดูชัดเจนมากครับตรงนี้นี่รอยเน่าฮะรอยเน่า นี่รอยจ้ำนะฮะจะมีรอยทั้งรอยจ้ำรอยเน่านี่ฮะรอยจ้ำจ้ำนะฮะ ความแห้งความเก่าถึงยุคฮะ เอาดูด้านหน้าอีกครั้งฮะพระองค์นี้จะออกสีครีมฮะสีครีม อันนี้ผมใช้นานเลย พระเดิมผมใช้อยู่ก็จะมีรอยสึกมั่งอะไรบ้างนะฮะ นี่ฮะ ท่านชมครับ ครับเอาเดี๋ยวดูชมภาพ นี่ครับ ชมภาพเต็มๆของท่านนะฮะให้ดูชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับท่านชมฮะเอาชมด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะด้านหลังท่าน ครับ ดูชัดๆนะฮะอ้าวแล้วดูด้านหน้าอีกครั้งครับผม โอเคครับ ขอให้ทุกท่านที่ชมมีสุขภาพแข็งแรงวันนี้วันปีใหม่ไทยครับนี่หลายวันสงกรานต์ครับวันที่13 เมษายนครับผม โอเคครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้มีโชคมีลาภครับ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ทุกคนครับผมสวัสดีครับ